คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตร ตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ สำหรับสูตรเจาะของเราก็เข้า 14 ตัวเจาะสำหรับชุดวินมังกรทองแตก 4 ตัว นะครับก็คือ 1480 ใครที่เอาชุดวินไปจับนะครับแตก 4 ตัวแอดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวันของมังกรทองนะครับส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนวันศุกร์ นะครับก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่า ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับในปีพ.ศ. 2567 เดือนพฤศจิกายนนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 12 ครั้งนะครับเข้า9นะครับพลาด3นะครับเข้าหน้าเข้าหลังก็ถือว่าเข้านะครับเพราะว่าข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกัน สำหรับหลุดเลยนะครับที่ไม่มาสักกระติ๋งเลยนะครับก็คือ3ครั้งก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุด ล่าสุดนะครับก็ไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับข้อสอบออกที่641480บางท่านเอา64นะครับเป็นข้อสอบล่างบางท่านก็เอา41บางท่านก็เอา14สำหรับ1480บนด้วยกันนะครับ80งวดนี้นะครับแอดเจาะให้เข้านะครับ1441นะครับใครที่อยู่ในบ้านจะได้ นะครับหรือว่าใครทำตามที่แอดบอกนะครับลากชุดวินไปเลยถ้ากลัวพลาด เพราะหน้าบ้านนะครับแอดเจาะแค่3คู่3คู่โอกาสพลาดจะเยอะนะครับในบ้านมีเต็มเบ้ลนะครับ4114ตัวเจาะแม่เจ้าประคุณรุนช่อง งวดก่อนก็71เต็มเบ้ลงวดนี้ก็41นะครับบางท่านก็ไม่ได้41เนาะบางท่านก็เอา64นะเพราะว่าข้อสอบล่างมันไม่เหมือนกัน ก็ยินดีกับพี่น้องที่ได้41ด้วยนะครับผมสำหรับ1480แตก4ตัวในตาราง แอดก็ยินดีด้วยนะครับก็พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันมังกรทองเช่นเคยนะครับ แอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินก็คือเลขสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรมีสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงิน แล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขตารางวันมังกรทองนะครับ ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคาร ล่าสุดนะครับข้อสอบออกวันพุธนะครับ แอดจับได้1กับ4นะ1 1กับ2นะครับมานะครับ4 1นะครับอย่างที่เห็นเจาะให้อยู่ถ้าเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับ5คู่6คู่รู้ว่าอยากชนะก็รูดไปเลยก็ได้นะครับสำหรับ1480นะครับชุดวินชุดใหญ่แตก3ตัวแตก4ตัวเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลข6หัวตารางนะครับเลข3เลข7เลข4เลข1 8กับ0คือเลขส่วนเกิน สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับงวดนี้นะครับแอดก็จะชับวินในตารางนะพี่น้องนะครับก็จะ จับชุดวินนะครับบวกพิเศษให้นะครับตัวเด่นนะครับก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับข้อสอบชุดวินนะครับก็จะใช้เลข มังกรทองทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข3เลข4เลข6แล้วก็เลข8นะครับ0 1 3 4 6 8นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดเน้น รูดนะครับอยู่ที่0นะครับสายวิ่งสายรูดรูด0นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ0แอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับ ให้รูดเลยนะครับอยากชนะ นะครับก็จะมี0 1นะครับ0 3 07นะครับพี่น้องนะครับ01 03 07นะครับสำหรับเด่น0นะครับเจาะแค่3คู่นะครับ หรือว่าถ้ากลัวพลาดนะครับก็ลากยาวเลยนะครับเป็น01นะครับสัตว์03 04 06 08นะครับ ตามนั้นนะครับสำหรับถ้าใครกลัวพลาดหรือว่ารูดเลยนะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบศูนย์นะครับจะรองให้นะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับอย่าลืมนะงวดที่แล้วเข้าตัวรองนะครับ14 เข้าพระรองนะครับเม็ดเดียวเข้าสวรรค์นะครับ คาไลนะครับก็จะเป็น04 41นะครับแล้วก็47นะครับอันนี้คือตัวรองนะครับจะลองให้เพื่อความชัวร์ นะครับหรือกลัวพลาดก็ชอบสีก็จะเป็น04 41 43 46 47 48ก็ได้ นะครับสำหรับ FC พี่น้องไม่ชื่นชอบ0กับ4ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ6นะครับเรียกในรางมี6ตัวนะครับลองให้3คู่บางทีก็มาทั้ง3นะครับบางทีก็มา2ตัว บางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยนี่ยากนะครับสำหรับตัวเด่น จดไว้แค่ไว้6164นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรา นะครับเห็นมาทีไรแอดละคันไม้คันมือนะครับเห็นมาไม่ได้นะครับ6เนี่ย นะครับแอดจะกลับให้ใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่ นะครับมาแล้วมาชอบกับหัวกับหาง นะครับแอดจะกลับขึ้นให้เป็น919064นะใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับกลัวมันเยอะก็ไม่ต้องกลับนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวัง03 07นะครับ041นะครับ47 64แล้วก็60นะครับสำหรับตัวเด่นจากทางช่องนะครับ สำหรับนะครับบางท่านบอกว่าแอดทำไมเม็ดเดียวนะครับมันทำไมตั้ง9คู่นะครับเม็ดเดียวฟังไม่ผิดก็คือ0ตัวเดียวเคเล่เลย เน้นๆนะครับผม0ถ้าไม่กลัวพลาดนะครับถ้าชอบวัดใจก็คือ0นะครับ03 01ก็ไม่ต้องเอาไปเอา0ไปตัวเดียวพอนะครับ ถ้า0มันยังเยอะอยู่ก็ หักเอาครึ่งหนึ่งมันจะได้ไม่เยอะ <laughs> เนาะเข้าใจเนาะอันนี้คือเขียนชัดเจนคือรองสำหรับพี่น้องที่กลัวพลาด นะงวดที่แล้วเข้าตัวรองนะครับ14นะครับ เพื่อความชัวร์เนาะบางท่านก็บอกว่าลองให้หน่อยเอาใจทั้งสองฝั่งใครชอบเม็ดเดียวก็คือ0ไปเลยนะครับ เม็ดเดียวคือ0นะครับอ่ะสำหรับพี่น้องที่ไม่ใช่ชอบตัวที่แอดคัดให้จับในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับชุดวินแตก4ตัวนะครับงวดที่แล้ว1480สำหรับ4ตัวนะครับจะเจาะให้ก็จะเป็น0470นะครับ8100นะครับก็จะเป็น4614สำหรับ6ตัวนะครับที่พี่น้อง6ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่6 3 4 6 4 0นะครับผม6 3 4 6 4 0นะครับสำหรับ6ตัวนะครับ สำหรับนะครับพี่น้องเบิ้ลนะครับก็ระวัง เบิ้ลนะครับก็ระวังนะครับสายเบิ้ลให้ระวัง00 44 66นะครับกลับหัวด้วยนะครับสายเบิ้ลตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ นะครับแนวทางจากทางช่องนะครับก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วใน FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับแนวทางหวย ลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับวันศุกร์ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับถ้าชื่นชอบนะครับงวดที่แล้วก็เข้า14ตัวเจาะนะพี่น้องถ้าชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือน ในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมานำเสนอนะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างล่างอย่างเดียวนะครับหรือว่าชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ